แล้วก็เอาชาเขียวนมสดเย็นครับ อีกแก้วหนึ่ง Lom yen coffee มีเค้กด้วยเนาะ นี่ราคาครับ Espresso Ice one hundred seventy-five cent เอ่อ one dollar seventy-five cent นี่ครับ ร้านก็ตั้งอยู่แถวที่ Uttaradit ครับ อันนี้เป็นร้านอาหาร และนี่เป็นเอ่อเป็นร้าน coffee shop ผมก็จะมานั่งรอ Thanks for watching ครับ We are going to เชียงราย.